สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับแอตโตกันมาอีกแล้วครับกับคลิปตอบคอมเมนต์เนาะรายสัปดาห์ของเราครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอบคอมเมนต์นะครับ จะมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้กำลังมีความคิดว่ากูจะลดมันดีไหมเป็นสองสัปดาห์ที เพราะว่ารู้สึกว่าบางสัปดาห์เนื้อหามันค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่จะลงตอนนี้พูดตรงๆนะ วันแน่นแทบ นะครับ คือมีอีกหลายเป็นเกือบสิบคลิปที่แอตโตอัดไว้แล้วยังไม่ได้แบบ process มันออกมา แต่ก็นั่นแหละ เอาว่าเป็น ตอนนี้มันเป็น monthly อ่าเป็น weekly ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็มาตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมครับจะถึงประมาณคลิปแถวๆนี้แหละนะครับอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขออนุญาตขยายนิดหนึ่งโอเคนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เกลียดการส่งจดหมายแลก promo มากครับ คือมันตัดโอกาสเด็กบ้านนอกสุดๆ อย่างผมเรียนโรงเรียนที่บ้านไกลจากไปรษณีย์มากๆ ไม่ค่อยมีเวลาไปทำธุระในเมืองอ่าคือ <coughs> ก็ ต้องบอกว่าอธิบายให้เข้าใจก่อน คือเราก็ไม่ได้อยากเข้าข้างเขานะ แต่อันเนี้ยคืออยากอธิบายเข้าใจก่อนว่า ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอะครับ ของประเทศเราอะ เขาอยากให้มีการ interact กลับมา คือเมื่อก่อนอะการเก็บ feedback มันไม่ได้เหมือนยุคปัจจุบันเมื่อก่อนอะการเก็บ feedback อย่างเงี้ย Facebook อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มี พอมันมี เทคโนโลยีเข้ามา เวลาคนคอมเมนต์หรือคนอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเรียกว่าเก็บ feedback ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ย เขาก็อยากรู้ว่า เออ ลูกค้าที่เอาการ์ดเราไปจริง ๆ อ่ะ แล้วแบบ เขาเอาไปเสร็จปุ๊บอ่ะเขาเอาไปแล้วแบบ อยากให้มีกระแสตีกลับมาที่ตัวเองเงี้ยทำยังไงเขาก็เลยต้องทำ promo เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอ่ะ มันอาจจะดูตะขิดตะขวงใจกับวิธีการนี้นะ ลองกลับไปดูแบบหลาย ๆ อย่างก็ได้ แม้กระทั่งนิตยสารเมื่อก่อนอ่ะ ถ้าอยากได้ให้ส่งจดหมายกลับมา เอออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีวิธีการเนี้ยค่อนข้างเยอะเว้ย แต่ว่ามันถามวิธีการที่ดีไหมใช่ มันเป็นวิธีการที่ไม่ได้ดีอะไรมาก สุดท้ายอ่ะ มันก็รู้สึกว่า มันก็เป็นวิธีการที่แบบ เหมือนผลักภาระให้เราต้องมาอะไรอีก ทั้งๆที่มึงก็ส่ง promo มาให้กูเลยก็ได้ อันนี้คือเข้าใจเว้ย ส่วนตัวไม่ได้ชอบวิธีการนี้ แต่เราเข้าใจว่ามันเป็นการที่มันเป็นการเดียวที่เขาจะเหมือนรับ feedback หรือ interact กับลูกค้าในยุคนั้นได้ พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับวิธีนั้นมันก็เลยไม่ได้จำเป็นแล้วอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ต่อมาผมเล่น Vanguard ครั้งแรกครับเอ่อตอนอยู่อ่าครั้งแรกตอนอยู่ที่มีโกพาลาดินมาก็ประมาณภาคสองแหละนะครับ พูดถึง Legalis Piece มันคือพวกออเดอร์สุดเทพ ใหม่อย่างจอกที่ใช้หนึ่งอ่า ที่ใช้อ๋อโอเคนะครับนี่ก็พูดถึงไอตัว Legalis Piece นะครับของชุดศูนย์ห้านะครับผมนะก็เข้าใจครับว่ามันเป็นมันมีอะไรเลยอ่ามันมีพวกลูกเล่นใหม่เยอะเดี๋ยวนี้เออ บอกตรงนะแอตโตบางอันก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะครับนะประมาณนี้นะครับ ลองอ่านดูกันได้ครับ <coughs> promo ยุคนู้นมันค่อนข้างโง่อะ แต่ art มันสวยพยาบาลตัว อะไรนะ สวย บางตัวอ่าบางตัวเลยเก็บไว้ดูเล่นอ๋อใช่คือ ต้องบอกว่า promo ยุคแรกแม่งคือ promo จริงๆนะบางอันอ่ะบางอันมันคือ promo จริงๆนะต้องเป็นฟอยล์ถึงฉลาดถ้า promo มันจะดูโง่ๆหน่อยนะครับ พอแอดพูดถึงร้านช่วงท้ายนี้ผมรู้สึกแก่เลยครับแต่ก่อนไปแข่งที่ไปแข่งทีมที่ ซี ที วี บ่อยมากจริงๆก็เอ่อแอดก็ไปแข่งบ่อยครับนะ ก็จริงๆอ่ะส่วนตัวชีวิตส่วนตัว ซี ซี วี มันคือการ Capital Victory อยู่ตรง ทุกวันนี้มันเรียกตึกหาอะไรไม่รู้อะตึกที่มันมีตีน้อยอะเออมันอยู่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตึกที่มันมีตีน้อยทุกวันนี้ในในตรงตรงไอสาวรีชัยอะนะ จริงๆอะแอตโตรู้จักกับ พี่ที่เป็นเจ้าของร้านสาขานั้นเออทุกวันนี้แกก็แต่งงานไปแล้วแหละนะครับนะแต่ก็ยังเจอกันอยู่นะครับเจอกันก็ยังแซวกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ยังก็ยังสนิทกันอยู่แต่นานๆเจอทีปีนึงเจอสักสองครั้งได้มั้ง นะครับ ภาคหนึ่งเคยมีฟอยล์ พี จี แผ่น ดี วี ดี ครับแผ่นละเกือบร้อยได้สองใบโชคดีผมเจอในโลตัสเล็กเหมือนขายไม่ออกกำลังลดราคาแผ่นละยี่สิบห้าบาทพลิกไปเจอ พี จี รอยอนเลยซื้อมาตอนอ่าซื้อมาซ้ำสองตอนทุกวันนี้ยังไม่เคยเปิดดูเลยข้างใน เอ่อ พูดงั้นก็ไม่ถูก รู้เปล่าว่า เผื่อใครลืม ตอนซีซั่นสามอ่ะ มันมีเป็น ดี วี ดี ขาย ดี วี ดี แบบกล่องเลยกล่องดีๆเลย ดี วี ดี อ่ะอืมกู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 ซื้อมานะเว้ย ไอตัว ดี วี ดี อ่ะจำไม่ได้แล้วเอาไปไว้ไหนแต่อ๋อดูตัว ดี วี ดี โยนลงลังไปแล้วโยนลงลังเก็บไปแล้วแต่ตอนนั้นมันให้การ์ด full art กูก็ซื้ออย่าว่ามึงซื้อเลยกูก็ซื้อนะครับกูซื้อราคาเต็มด้วยให้ตายเดี๋ยวพระเจ้านะครับนะ แล้วก็นะครับ คลิป เล่นนะครับอันนี้ก็ report เล่นนะครับก็เดี๋ยวมีเรื่อยๆเห็นเขาบอกว่าอยากได้เรื่อยๆมีเรื่อยๆก็จะมาพูดถึงกันเรื่อยๆนะครับ อ่ะต่อมา day สิบเก้าครับ ตัวนี้มันคือหนึ่งในความน่ากลัวของตอนเด็กผมเลยผมเคยเจอเล่น Mega แล้วใส่ตัวนี้สี่ใบคู่แข่งกับตัว break ride ห้ามลุกทั้งบอร์ดเจอเช็คถามลุก turn จั่ว คือมันใส่ได้เยอะนะเข้าใจได้แต่แม่งหาไม่ได้เยอะตามที่ใส่แม่งตอนนั้นมันออกทุเรศไปนิดนึงนะครับ ต่อมาเรื่อง deploy ต้องคิดเยอะมากครับตั้งแต่เริ่มต้นเล่นเพิ่งโดนอะไรนะเพิ่งโดนจำ เพิ่งโดนนวดจำขึ้นใจเลยครับรู้วิธีป้องกัน พวก scout กับ infil นะครับนะต่อมาเห็นธรรมดาเอาจริงๆนะมีผลมากเลยนะกับ deck มันเองเนี่ยใช่ มันมีสองมันมีสองสีครับจริงๆเอาไปใส่นะใช่อันนี้ลองดูแล้วมันมีสองสีแต่พอมันไปใส่ข้ามกันแล้วมันไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ เห็น use หมื่นธรรมดาแต่นี่ก็เป็นอีกตัวที่เห็น boost หมื่นธรรมดาแต่นี่ก็เป็นอีกตัวที่ทำให้ van ตีเกินสามหมื่นและพลังสามหมื่นบวกช่อมี skill ใช่นะครับ นะตัวอันต่อมานะครับดูถูกเยอะมากเกินไปนะชุดแรกมีจริงครับอันนี้เถียงไม่ได้ <laughs> มีคอมเมนต์ตอบด้วยต่อมาครับสิบสามไอ้พวกตัว rear guard ของ glitter จะมีสองแบบอันนี้มีอธิบาย glitter นะครับลองอ่านดูก็ได้ครับเนี่ยขยายเพิ่ม นะครับ ไม่รู้ว่ามีจริง เข้าเข้าใจว่าไม่มีอ่ะมีจริงดินะครับ นะต่อมาคลิปที่เล่นครับอ่าจริงๆจากการเริ่มทีหลังได้ถือถือว่าได้เปรียบมากครับเพราะว่าการวางแผนหลบดีๆนี่ คนเริ่มก่อนถ้าใจร้อนเดินมาโล่งๆหวังหวังยึดจุดก่อนนี่เป้านิ่งยิงได้เลยมีคอมเมนต์ต่อนะครับสุถ้าอ่าส่วนถ้าเริ่มก่อนอ่าสกิมนิ่งได้และยึดมุมได้ก่อน ตัวหลัก เอาหลบมุมดีๆหน่อยก็ไม่เป็นปัญหาขนาดนั้นครับผมมองว่าทัพ ผมมองว่าแต่ละทัพว่ามันจัดมาแบบไหนยิ่งไทรานิดนี้ทีหนึ่ง อ่า ทีทีหนึ่งของกากอย กากอยจีวออกจากบ้านไม่ได้เลยนะแต่คนก็เข้าใจได้ นะครับขอบคุณมากที่แนะนำกันนะครับต่อมายืนสองขาก็ดีอยู่แล้ว อะไรนะไปเป็นหุ่นเหมือนหุ่นต่างมิติ <laughs> ไม่ ให้ทักเล่นผิดๆนะตัวต่อมาครับเก่งจริงครับคืนคอร์สจัดๆนะครับโอ้โหใช่ตัวนี้เก่งมากนะครับ จากต่อมาคลิปหาเรื่องเล่านะครับเลวร้ายมากอุตส่าห์รอแต่ไม่เด้งขึ้นฟีดนะครับไม่ขึ้นแจ้งเตือน อันนี้ก็ไปโทษไปโทษ YouTube นะนะครับ ต่อมาครับขอเรื่อยๆเลยนะครับ Battle Report หาเวลาว่างๆทำ Walk ตะเวนตามร้านด้วยไอ้ Battle Report อะผมทำไหวแต่ Walk ตะเวนตามร้านอะพูดตรงๆทำไม่ไหวเพราะ <coughs> ไม่ได้ไปครับ พูดตรงๆว่าทุกวันนี้ไอ้ที่เล่นใน report หลายๆครั้งช่วงหลังๆสักสองสามครั้งหลังเนี่ยมันเป็นบ้านรุ่นพี่ แล้วก็ เวลาไปอ่ะเหมือนนัดกันไปปาร์ตี้อ่ะอารมณ์เหมือนอย่างนั้นอ่ะอารมณ์เหมือนแบบเราไปเราไปนัดกันปาร์ตี้อ่ะเรา เราไม่ค่อยได้ไปร้านเลยช่วงนี้แล้วก็ ยอมรับนะโมที่สั่ง ส่วนใหญ่ตอนนี้สั่งออนไลน์ผ่านแอปหมดเลยนะครับสั่งออนไลน์ผ่านแอปหมดเลยคืออยากไปนะไม่ใช่ว่าไม่อยากไปแต่มันส่วนหนึ่งอ่ะ คือเรื่องของเวลาว่าเวลามันไม่ได้แล้วก็ การขนโมไปทีอ่ะถ้าเราไม่ได้แบบรู้จักอะไรกับเขางั้นอ่ะ มันก็ขนยาก มันขนมันมีความขนย้ายยากในตัวของมันเองอยู่แล้วครับแต่ก็นั่นแหละ นะ ต่อมาสายนี้ unit เท่มากครับเสียดายปัจจุบันหายไปเลยนะครับ deck ของนาโอกิใช่นะครับ โอ้ย คลิป Invisible ไม่แจ้งเตือนนะ ลองดูครับลองปรับให้มันกดกระดิ่งไว้ดูนะครับนะ โคตรมักง่าย นะเขียวเหลืองแดงเลเก้ใช่อะชื่อชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ นะ ถ้าโมริคาวาเล่นบาติออนนี่ไอจีไอจีก็เอาไม่อยู่ คือแม่งแบบเป็นมีมจัดอะนะครับ แค่กระจกใบเดียวราคาเกือบเท่า bundle แหละนะ ต่อมาครับผมผมเห็นด้วยนะครับกับเรื่อง เอส ดี สีน้ำเงินเพราะอ่าเป็นแก๊งอเมริกันฟุตบอลนี่แหละถึงไม่แตะสีน้ำเงินเลยคืออย่างที่เราพูดหลายๆครั้งสุดท้ายการ์ดมันมีผลต่อการเล่นครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามคือจะบอกว่าจะบอกว่ามันมีคนที่ชอบอย่างนั้นอยู่ก็จริงแต่ก็มันไม่ใช่ทุกคนที่ชอบไงเออนะครับแล้วก็ บ้านเราเองอ่ะมันไม่ได้อินอเมริกันฟุตบอลอยู่แล้วด้วยเออมันไม่ได้อินธีมความเป็นอเมริกันฟุตบอลอยู่แล้วทีมเชียร์ทีมอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราก็ไม่ได้อินนะเว้ยอ่ะอย่างถ้าแบบพูดถึงสไปสไปบราเธอร์อ่ะมันจะมีทีมเชียร์ของมันที่เป็น cheer girl นู่น cheer girl นี่จนไอ cheer girl หน้า ออกนั่นน่ะ มันคือ <coughs> เรียกยังไงเดีย มันคือแบบ ต่างประเทศอ่ะเขาจะมีทีมเชียร์อย่างนั้นอ่ะเป็นกิจจลักษณะแล้วก็บูมหมายถึงว่าบูมบูมมากในแบบการดูในกีฬาแต่ของไทยอ่ะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบทีมเชียร์มันมีแต่มันไม่ได้แบบบูมแบบต่างประเทศอ่ะมันเลยทำแบบว่าโอ้โหกีฬานี้กูก็ไม่อินทีมเชียร์กูก็ไม่อินอีกอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็เลยไปกันใหญ่เลยทีเนี้ยก็เลยเป็นอันหนึ่งที่แบบ คนอาจจะไม่ค่อยอินมันเข้าถึงยากเกินไปพูดตรงๆว่ามันเข้าถึงยากเกินไปกันมันเฉพาะกลุ่มมากๆนะครับประมาณนี้ผมสำหรับคอมเมนต์สัปดาห์นี้นะครับขอบคุณมากทุกคนที่คอมเมนต์กันเข้ามาที่แวะเวียนมาชมคลิปของเรานะครับยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราวันนี้ไปละสวัสดีครับ